PaPa Pa Mu วันนี้เราจะพาไปแก้บนกันที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จกันที่บ้านแพ้วสมุทรสาครครับ วันนี้พื้นแฉะๆเออคือฝนตกนิดหน่อยครับ แต่ว่าตอนที่เราถึงนี่ก็เอ่อมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ เกือบเกือบจะหยุดแล้วครับ search Google มาหาไม่ยากเลยครับ search Google หาศาลเจ้าพ่อสำเร็จพอเข้ามาจะเห็นตรงด้านเอ่อหลังคาโบสถ์เนาะไกลๆนะครับ ก็จะเห็นเจ้าพ่อกวนอูอยู่ครับ คือคราวที่แล้วเนี่ยผมมาก็มีคนแนะนำครับว่าให้มาขอเจ้าพ่อกวนอูนะครับ แล้วก็ขอเทพเห้งเจียครับ ก็ เจ้าพ่อกวนอูก็คือสำเร็จในทุกเรื่องและประสบความสำเร็จในทุกเรื่องชนะทุกอย่าง แล้วก็เอ่อเทพเห้งเจียก็ให้ในเรื่องความรวดเร็วอ่าเพราะฉะนั้นผมไม่ถึง สอง เดือนเนาะผมก็ขายคอนโดได้
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จนะครับ เพราะว่าจริงๆก็เรามาแก้บนนะคือเราบนไว้แล้วเราก็ได้ตามที่ขอ เราก็เลยเหมือนมาบอกท่านเนาะจริงๆได้ได้แก้บนก็คือทานเจเนาะทานเจไปแล้วเก้าวัน แต่วันนี้ก็มาบอกท่านเป็นกิจจลักษณะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
อย่างที่บอกไปครับ คนที่แนะนำเขาบอกว่าเอ่อตอนนั้นเป็นก่อนช่วงทานเจของปีปีนี้เองนะครับ แล้วก็เขาเลยบอกว่าให้มาขอเจ้าพ่อกวนอู แล้วก็มาขอเทพเห้งเจีย แล้วก็บนไว้ว่าจะทานเจ เก้า วันเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ทำคราวนี้ผ่านมาก็เลยเหมือนมากราบสักการะเอ่อแล้วก็มาขอบคุณท่านด้วยครับ ด้วยความเคารพและจริงใจมากๆเลยครับ ที่นี่ดีมากๆเลยครับ จะมีคุณพี่ที่อยู่ด้านข้างๆนะที่เขาเอ่ออยู่ตรงที่เราไปเอาธูปนะครับ แล้วก็เอ่อเขาแนะนำทุกอย่างเลยว่าควรจะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง และทำยังไงด้วย แล้วแม้กระทั่งตีกลองครับหลังจากเสร็จเขาก็จะบอกว่าต้องตีกี่ทีอา คือรู้สึก ดีมากๆที่นี่ทุกคนน่ารักมากๆครับ แล้วเราก็เติมน้ำมันตะเกียงด้วยครับ ชีวิตเราจะได้สว่างไสวรุ่งโรจน์เนาะ อา ครับแล้วเราก็พรมน้ำมนต์หน่อย แต่เหมือนตรงน้ำมนต์อาจจะวางไว้นานก็ก็เนี่ยครับเราก็พรมหน่อย เอาละครับเราขึ้นไปข้างบนไปกราบเจ้าพ่อสำเร็จกันครับ ก็มาก็ได้ขอพรท่านด้วยแหละ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเอ่อขายคอนโดนะครับ แล้วก็ให้ท่านคุ้มครองด้วยครับ ท่านจะอยู่ด้านในด้านโน้น เดี๋ยวเราไหว้ด้านนอกแล้วค่อยไปกราบท่านด้านในอีกครั้งครับ บรรยากาศวันนี้แบบ มันอาจจะครึ้มๆหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับตอนที่มาแต่พอมาถึงก็หยุดตกนะครับแต่ตอนนี้ก็คนเลยไม่ได้เยอะมากครับวันนี้ เรียกว่าคนไม่เยอะเลยครับ อ่าเรากราบด้านนอกเสร็จแล้วนะครับเราเราจุดธูปบูชาด้านนอกเสร็จแล้วเราก็มากราบท่านด้านในอันนี้ก็ขอหนึ่งแชร์ก่อน <laughs> ครับ เอาละครับแล้วก็ทองที่ได้มาเราก็มาปิดด้านในครับ เขาให้มาพอดีจำนวนเลยครับคือให้มาสามแผ่นครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านในนะครับ ส่วนใครที่อยากจะทำบุญเพิ่มเติมนะครับตรงเดี๋ยวตรงด้านขวาของของเอ่อที่มีพระตั้งอยู่ตรงด้านโน้นก็จะมีที่เอ่อรับบริจาคนะครับ เอาละครับแล้วเราก็มากราบอีกทีนะครับแล้วก็เขาให้มีเอ่อ แตะที่แตะที่นิ้วท่านด้วยนะครับ เราก็เริ่มขอเรื่องใหม่เลยด้วย <laughs> ครับ ไหนๆมาแล้วเนอะมากราบท่านแล้วก็ขอพรเรื่องใหม่ด้วยแล้วก็ ในส่วนตรงนี้จะมีเทพเห้งเจียสังเกตดีๆจะเห็นไหมครับ นี่ คือเรามาขอคือตอนที่ขออ่ะเขาบอกว่าให้ไปที่ที่มีเจ้าพ่อกวนอูและมีเทพเห้งเจียให้ไปขอแล้วก็บนกับท่านว่า เราจะทานเจเก้าวันนะครับก็ บังเอิญว่าเราจะต้องมาแถวนี้อยู่แล้วนะครับเราก็เลยผ่านมาทางนี้อยู่แล้วเราก็เลย ที่นี่มีเจ้าพ่อกวนอูที่นี่มีเทพเห้งเจียเราก็เลยมากราบแล้วก็ยังดีที่นี่ก็คือแบบมีหลวงพ่อสำเร็จด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆในการมาขอจากคราวที่แล้วครับ เนี่ยครับภายในสองเดือนผมก็ได้กลับมาแล้วครับ แล้วตรงนี้ก็มีพระพิฆเนศเดี๋ยวดูเลขซิมีเลขดีอะไรเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะเก้าสี่หรือสี่เก้า <laughs> ครับก็ลองดูครับเผื่อจะถูกครับ อ่าตรงนี้มีเต่าด้วย แล้วก็ด้านนี้เป็นด้านนอกนะครับ เผื่อใครเสร็จแล้วก็มาเคาะระฆังด้านนอกนะครับจะได้อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้รับทราบเนาะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มีเจ้าแม่กวนอิมครับเผื่อใครที่นับถือท่านก็มากราบได้แล้วก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ